สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ คนมีคู่นะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวกุมภ์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำนายในครั้งนี้สำหรับคนมีคู่คู่กรณีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับคนโสดสนิทไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปค่ะ การทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เรามาดูกันในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Tarot นะคะ แม่หมอใช้ไพ่นะคะ แล้วก็ใช้โหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะคะ เป็นการทำนายรวมนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เอ่อวันนี้ค่ะที่อัดคลิปก็คือวันที่สิบ สิบเก้า สิงหาคมแล้วนะคะ เอ่อ ก็เป็นช่วง อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ <laughs> ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย เนื่องจากดาวประจำตัวแม่หมอค่ะทำการถอยหลังนะคะ ซึ่ง เอ่อ ณ ตอนนี้ค่ะบนท้องฟ้าที่คุณกำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเนี่ย เป็นช่วงที่ดาว สาม ดวงนะคะ ทำการ retrograde นะคะ หรือที่เรียกว่าผลักองศา แล้วยังมี ดาวนะคะ ที่เป็นคู่ศัตรูที่เล็งกันด้วยนะคะ ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้ว ซึ่ง ถามว่าแล้ว เอ่อ แล้ว เอ่อ ตั้งวันนี้อะค่ะ ดาวมันจะมีดาวสองดวงเนาะ ที่เป็นคู่ศัตรูเล็งกันนะคะ แต่ในขณะที่ เอ่อ วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคมเนี่ย ดาวอังคารค่ะ ฉีกออกจากการโดนดาวเสาร์เล็งแล้วเนาะ ซึ่งเขาไปเข้าเรือนมรณะนะคะ ก็ ก็เป็นถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหม ถ้ามองในเรื่องของการปะทะนะคะ อันเนี้ยโอเค เพราะว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ของการ เอ่อ ปะ ปะทะนะคะ เอ่อ ตัวตนของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ถามว่าอาจจะต้องเล่าเรื่องดาวและการโคจรของดวงดาวก่อน เนื่องจากว่าเดือนนี้ค่ะ เดือนสิงหาเป็นเดือนที่ดาวขยับนะคะ ย้ายหลายดวงแล้วก็ทำการพักองศาด้วยหรือถอยหลังด้วย ซึ่งหนึ่งในดาวที่ถอยหลังค่ะ ก็จะมีดาวที่ส่งอิทธิพลกับคุณด้วยนะคะ ก็คือดาวแซเทิร์นนะคะ ดาวเสาร์ที่ทับลักษณ์คุณอยู่ในตอนนี้นะคะ ซึ่งดาวเสาร์ก็ทำการถอยหลังนะคะ มีดาวศุกร์ถอยหลัง ดาวพุธถอยหลังนะคะ เอ่อ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ตัวตนของคุณ ยังคงอยู่ใน ช่วงเวลาค่ะ ของการสื่อสารของการพูดคุย ไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่แห่งชัยชนะนะคะ Six of Wands เป็นไพ่ของการ เอ่อ เดินทางนะคะ บางท่านคุณอาจจะเดินทางบ่อย บางท่านคุณอาจจะ เหมือนมันมีเหตุที่เราจะต้องเดินทางก็ได้ค่ะ คือมันเหมือน มันเหมือนย้อนแย้งนิดนึง ในแง่ของดาวเสาร์ที่เข้ามาทับรักคุณ คุณจริงๆคุณอาจจะ คุณอาจจะอยาก อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง คุณอาจจะอยากอยู่แบบสบายๆชิลๆบางคนอยากเก็บตัว แต่มันเก็บตัวไม่ได้นะคะ หรือที่จริงอ่ะคุณไม่ได้อยากจะเก็บตัวหรอก เพราะว่าชาวลัคนาราศีกุมน่ะ ดาวประจำตัวของคุณคือราหู ไปอยู่ในเรือนสหชาเพื่อนฝูงสังคมและได้เทวีโชคคู่กับกุมคู่กับดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เจ้าเรือนลาภะนะคะ ที่ได้มาตรฐานราชาโชค แต่มันมีดาวข้อจำกัดมาทับรักเรา มันเหมือนกับว่าเหตุการณ์มันจะส่งมาให้คุณอาจจะ เอ่อ ได้ทำอะไรไม่ ไม่เท่าที่ใจเราต้องการ ไม่หมอรู้สึกนั้นนะ อ่ะ ทีนี้ ดาว Saturn ที่ทับรักคุณนะคะ เล็งไปยังเรือนปัตตานีคือแปลว่าคู่ครองคนรักของคุณ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ไพ่ Oracle Peace เดือนนี้มันเหมือนกับจะเป็นช่วงเวลาที่คุณก็อยากจะอยู่ อยู่ในความสงบ <laughs> Peace คือความสงบนะ สงบสุขอะ <laughs> เออ ความสงบสุข แล้วมันเป็นเดือนของการเริ่มต้นใหม่นะคะ สิงหาคม เริ่มต้นใหม่หลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มต้นใหม่หลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลง พลูโต พลูโตคือ Rebirth พลูโตคือเทพเจ้าแห่ง Underworld นะคะ เทพเจ้าที่อยู่ในใต้พื้นพิภพอะ คือ transformation power นะคะ และ rebirth คือการเปลี่ยนแปลงอำนาจนะคะ และสิ่งต่างๆนะคะ ที่ถ้ามันไม่ใช่ ดาวอังคารเข้าสู่เรือนที่แปด เห็นไหมคะ เรือนแปด เรือนนี้ก็คือเรือนมรณะ ซึ่งแม่หมอมองว่ามันเป็นช่วงที่อังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนสหัสชาเนาะ ตัวเราไปอยู่ในเพื่อนฝูงสังคม ส่วนเพื่อนฝูงสังคมณตอนนี้ สิบเก้า สิงหาคม ไปอยู่ในเรือนมรณะ และเจ้าเรือนมรณะเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนินะคะ ได้ตำแหน่งราชาโชคอุจจา อุจจาวิราช อ่ะ และมหาจักรนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นเดือนของอะไรที่มันจะต้องมีการจบและเริ่มต้นใหม่ แม่หมอมองแบบนี้ ไพ่ตัวตนของคุณคือไพ่แห่งชัยชนะ นั่นแปลว่าพุธถอยหลัง พุธยังคือการสื่อสารนะคะ ถอยหลังคือการกลับไปคุย กลับไปแก้ปัญหา กลับไปทำอะไร กลับไปเคลียร์อะไรเก่าๆนะคะ เป็นไปได้ ดาวศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือน พันธุและสุภะของคุณนะคะ ถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ในเรือนเจ็ด เรือนปัตตานีคู่ครองของคุณ เล็งกันทีนี้ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยเป็นเสี้ยนศัตรูกันเนาะ อังคารฉีกออกมาแล้ว ณ ตอนนี้ สิบเก้า สิงหา มีดาวคู่ศัตรูอยู่นะคะ ที่ยังเล็งกันก็คือเหลือหนึ่งดวงนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะคะ ในขณะที่มีเพื่อนอยู่ข้างๆค่ะ ดาวพระพุธนะคะ เจ้าเรือนมรณะ และเจ้าเรือนปุตตะ การทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลง การทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ ทีนี้คู่ครองของคุณล่ะไปอยู่ไหน ถามว่าทำไมต้องอ่านดาวเยอะ ให้เห็นภาพว่าดาวมันมีมุมสัมพันธ์อย่างไร และคู่ครองของคุณไปอยู่ที่ไหน ในขณะที่ดาวหลายๆดวงอยู่ในเรือนของเขานะคะ และเล็งกันนะคะ ไปยังลัคนาคุณ คู่ครองของคุณนะคะ ยังได้ตำแหน่งมหาจักรเนาะตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเปิดเดือนมาเนี่ยเขาเนี่ยเขาจะได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่กับดาวพระเกตุด้วยลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณแบบอาจจะมีเรื่องยุ่งวุ่นในเรื่องของคู่ของคนรักอยู่เหมือนกันนะคะ เดือนสิงหาคม เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคหรือว่ามีเรื่องของกำแพง มีเรื่องของการคุยกันและไม่เข้าใจกันนะคะ อืม แม่หมอมองว่าเป็นเรื่องของการไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้น The Holy King คนนึงไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็คิดถึงอยากคุยด้วย แม่หมอรู้สึกแบบนั้น ขอขยายหน่อยค่ะ ไพ่เก้าไม้เท้าคืออะไร ไพ่เก้าไม้เท้าคือไพ่ Nature เห็นไหม คือไพ่ Devil มันเหมือนกับว่า เอ่อ เรือนปัตตานีของคุณคือดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวธาตุไฟนะคะ และเขาไปอยู่ในราศีกรกฎคือธาตุน้ำและเป็นแม่ธาตุน้ำ เขาได้ตำแหน่งมหาจักรเนาะ ในเรือนในชิ่งที่สองของเขาเนี่ยมันคือเรือน วินาศ แสดงว่า มันเหมือนกับว่ามันค่อยมีเวลาให้กันนะเขาอาจจะเก็บตัวหรือเขาอาจจะเดินทาง หรือเขาอาจจะไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ หรือว่าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนมีคู่เนาะในกรณีที่เป็นแฟนกันไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันเป็นคนคุยกัน เป็น scenario ที่ว่าอยู่กันคนละที่ แต่ถ้าคู่ไหนที่แต่งงานกันแล้ว มันจะเป็น scenario ที่ว่า คุณ อยู่กันคนละมุม หรือคุณแบบ สมมติว่าคุณแต่งงานกันแล้วเนาะหรืออยู่คอนโดเดียวกันอะอาศัยร่วมกันแล้วอะอยู่กิน มันจะเป็น feel ประมาณว่า คนรักเนี่ยเขาก็อาจจะเดินทางไกลก็ได้ค่ะ ตัวเราก็เดินทางไกล กลับมากลับมาบ้านก็ไม่ค่อยได้คุยกันเห็นไหมเพราะมันเป็นไพ่เก้าไม้เท้าแต่มันมีคนหนึ่งอะที่ต้องการ ต้องการเวลา แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ เออบางคู่บางคนค่ะ ชิ้นที่สองเลยวินาศแต่มันเป็นเรือนอริอาจจะ คู่ครองของคุณอาจจะมีอริมันแปลว่าการแก้ไขปัญหา แปลว่า routine job แปลว่า service หรือว่าแปลว่าสุขภาพนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องไปแก้อาจจะมีเรื่องของสุขภาพ มีเรื่องของปัญหาสุขภาพก็ได้ที่ทำให้ไม่ไม่ได้มีเวลาให้กัน อาจจะไปดูแลรักษา สุขภาพของตัวเองอย่างนี้ก็ได้ค่ะ พักฟื้น พักผ่อน หรือลง vacation ที่จริงมันไม่จำเป็นต้องแปลว่า ป่วยอย่างนี้ขนาดนั้นก็ได้นะสำหรับแม่หมอ แม่หมอมองว่ามันมีเหตุการณ์ให้เขาต้องแก้ไขปัญหา และตัวเขาพอแก้ไขปัญหาเสร็จเนี่ย เขาได้มาหาจากใช่ไหมแปลว่าเขามันอยู่นิ่งไม่ได้ มันต้องทำพอทำไม่เยอะอาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็อยากจะพัก ไม่ค่อยอยากจะคุยหรือคุยน้อย เห็นไหมเพราะก้าวไม้เท้ามันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็น barrier มันเหมือนเป็นกำแพงที่ที่กั้นระหว่างเรานะคะ แต่ nature มันยังมาบอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะความรักมันอยู่ตรงนี้แต่มันยังเข้าไม่ถึง อยากมีเวลาให้กัน เห็นไหมคะ เพราะมีไพ่ The Star และ Earth Mother นะคะ แต่ไพ่ Holy King คือไพ่ของคนปลีกวิเวกนะคะ อาจจะตัวคุณอาจจะ ตัวคุณอยู่ในบริบทที่ จำเป็นต้องปลีกวิเวก <laughs> แต่ว่าเราอยากออกข้างนอกนะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีกุมตัวตนของคุณน่ะยังเป็นไพ่ Six of Wands Six of Wands คือไพ่แห่งชัยชนะ คือไพ่ Victory คือไพ่ของการที่ต้องไปเหมือนแบบอัศวินไปต่อ เหมือนแบบ อัศวินเขาไป ต่อสู้ เขาไปรบมา แล้วเขานำพาชัยชนะกลับมาที่บ้านเมืองของเขานะคะ หน้าไพ่เป็นเช่นนั้น แล้วมันเป็นเรื่องของความสำเร็จนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสอยู่อยู่ข้างๆคุณเนาะ พฤหัสแปลว่าความโชคดีนะคะ เอ่อ บางท่านบางคู่บางคนนะคะแม่หมอมองว่าอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยเคลียร์ปัญหาอะไรกันบางอย่างในเดือนนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าและคุณได้รับชัยชนะอ่าและคุณได้รับความสำเร็จและชัยชนะนะคะ ทีนี้ ขอดูพลังงานในฝั่งของเขาหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานในฝั่งของเขาหน่อยค่ะ มุมดาวที่ที่แม่หมอพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะ คือปัตตานีเนี่ยแปลว่าคู่ครองเนาะ แสดงว่าณตอนนี้ทีนี้พอวันที่สิบเก้าสิงหาคมณณวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์ยกเข้าบ้านตัวเองแล้วนะคะ ก็คือได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเล็งไปยังลัคนาคุณนะคะ นั่นแปลว่าหนึ่งนะคะเอ่อเขามีความมั่นคงมากขึ้นนะ มาดูกันซิไพ่เป็นเช่นไร เขามีความมั่นคงมากขึ้น โอ้ The Star เห็นไหม เป็นมีความโดดเด่น เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง เรือปฏิของคุณคืออาทิตย์ คือสิงห์ สิงห์แปลว่าความโดดเด่นนะคะ ความชาย shining อะค่ะ ไม่ได้แปลว่าอายนะ shining คือโดดเด่นนะ โดดเด่นบนท้องฟ้า เหมือนเนี่ยค่ะ The Star เหมือนดารานักแสดง เหมือนศิลปินนะคะ เป็นคนที่มีความ มั่นคงในตัวเอง อ่า นะคะ พอดาวที่เป็นเกษตรเนี่ย ตามตำราโหรนะคะ เขาก็จะบอกว่า หนึ่ง จะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ ได้รับการยอมรับ ได้มีหน้ามีตาทางสังคม และ ชนะศัตรู <laughs> อันนี้คือตามแบบภาษาโหรนะนะนะคะ ก็ชนะศัตรู อ่า แต่มันหมายความว่า คำว่าพระอาทิตย์เป็นเกษตรมันจะทำ ในมุมมองของแม่หมอนะคะ มันมันมันหมายความว่าเขามีความมั่นใจในตัวเอง และเป็นที่ยอมรับนะคะ ณ ตอนนี้เป็นที่ยอมรับต่อคนรอบข้าง อ่า นะคะ ก็โอ้ เป็นคนเด่นคนดังเลยนะคะ ทีนี้ตอนนี้ตัวตนของเขาเนี่ยนะคะ มีความ shining นะนะคะ Ten of Wands ตัวของเขาก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรให้ทำเยอะนะ หนักเหนื่อยนะคะ ในเรื่องของความรักแม่หมอมองว่าเขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ในความสัมพันธ์ The Chariot แต่เขาก็ยังมีความพยายาม นะคะ ที่จะ พูดคุยนะคะ แต่ในช่วงก่อนหน้านี้นะ ตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ย อาจจะเป็นจุดที่คุยกันและไม่เข้าใจกัน เพราะว่าดาวทำมุม เก้าสิบ องศาถึงกัน ไปเขาเรียก square มุมเนี้ยมันเป็นมุมที่คุยกันแล้วอาจจะทะเลาะกัน คุยอาจจะอาจจะต้องใช้ความพยายามหลายๆ หลายๆ ครั้ง คุยกันอาจจะต้องมีการสื่อสารปรับความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมีการปรับตัวอยู่เสมอ มันไม่ได้คุยง่ายๆ ไม่ได้คุยแล้วเอื้อกัน support กัน เพราะมันเป็นมุมฉากเนาะ ทีนี้ Temperance เห็นไหม แต่เขาก็ยังปรับตัวนะคะ ปรับตัวหมายถึงว่าเขาพยายามที่จะแบบ เอ่อ ทำความเข้าใจในสถานการณ์ สิ่งที่มันเป็นประเด็นของคุณ เนี่ย The Earth Mother ความสัมพันธ์นี้ของชาวกุมบางคนอาจจะเคย อาจจะแบบอยู่กินกันมาแล้วแบบอาจจะเคยมีลูก มีครอบครัวด้วยกันก็ได้นะคะ บางคู่บางคนอาจจะเคยแต่งงานหรือว่าถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณน่ะคาดหวังถึงความสัมพันธ์ระยะยาว คุณอาจจะอยากมีลูกกับเขาอะนะคะ ก็ได้ ถ้าคุณผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยคุณก็อาจจะแบบอุ้ยอยากเนี่ยคุณเนี่ยแม่ของลูกฉันพ่อของลูกฉันนะคะ สามดาบ มีความเสียใจอยู่ตรงนี้ บางคู่บางคนเป็นเรื่องของรักเราสองสามคนได้นะคะเพื่อนๆ ปุตตะปัตตานิเนี่ยเห็นไหม <laughs> ปุตตะปัตตานินะคะ และปัตตานิเป็นเกษตร อ่ะ แม่หมอมองนะคะว่าเพื่อนๆ เอ่อ สาม สามดาบ ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของรักเราสองสามคนนะคะ เพื่อนๆ มันเป็นเรื่องของความเสียใจในความสัมพันธ์เนาะ อืม นะคะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องสาม สองสามคนในความสัมพันธ์ เขาเสียใจเนาะนะคะ The Chariot เขารู้สึกว่า แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักศักดิ์ศรีเนาะ แล้วก็มีอีโก้ด้วย ขอขยายหน่อยค่ะ เดท ถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องสองสามคนเข้ามาในความสัมพันธ์ คนคนนี้ตอนเรารู้สึกว่าเขาอาจจะมีความพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปในช่วงหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใจที่จริงถ้าเขาประคับประคองอยู่เนาะ มันหนักสำหรับเขา และถ้ามันหนักเนี่ยเขาอาจจะ เขา เขาอาจจะไม่อยากที่จะอยู่ในจุดของตรงนี้ เพราะอะไรอย่างที่บอกว่าดาวมรณะเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานินะคะ พลูโตคือการกำเนิดใหม่ New Beginning คือการเริ่มต้นใหม่ เรือนที่แปดคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ แสดงว่า เอ่อ หากมันมีเรื่องของ สองสาม คนในความสัมพันธ์ เรามองว่าเขาอาจจะไม่อยากจะอยู่ตรงนี้นานไปอีกอะนะคะ อืม อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าในฝั่งของคุณล่ะคะ คุณรู้สึกยังไง ขอดูพลังงานในฝั่งของคุณหน่อยค่ะหนึ่งถ้วย คุณรักเขานะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณมีความรู้สึกดีๆต่อเขามากๆ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับคุณแบบกำลังอยู่ในห้วงของความรักที่โรแมนติก หรือมันเป็นความแบบ เป็นเป็นความสัมพันธ์ที่คุณแบบมีความ มีความรู้สึกดีๆที่มอบให้นะคะ มีความรู้สึกดีๆที่มอบให้ มีความรู้สึกดีๆว่า เออ คุณอยากให้ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันล้นใจค่ะนะ มันมีทั้งความรักมันมีทั้งความผูกพันนะคะ หกไม้ อืม ไพ่หกไม้มาแล้ว แสดงว่า energy ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น โดดเด่นในเรื่องของการที่จะนำพาตัวเองค่ะ ไปสู่ความสำเร็จนะคะ การที่อยากจะพาตัวเองปลดล็อกตัวเอง แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ อืม มันเหมือนกับเวลามีปัญหาอะไรนะ คุณแก้ไขปัญหาได้ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะ นะคะ อืม คือคุณไม่ย่อท้อนะคะ โอ้ยสามดาบอีกแล้วอะต่างคนต่างเจ็บทั้งคู่เนาะ เขาก็มีสามดาบ คุณก็มีสามดาบ แม่หมอเลยมองว่า คุณก็เสียใจเหมือนกันนะคะ บางครั้งบางคราวที่ แต่คุณก็พยายามใช้สติเนาะ เพราะว่าดาวพฤหัสอยู่กุมคู่ข้างๆตัวของคุณเลย เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่า ไม่ว่าอะไรที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ แต่ตัวของคุณนั้น คุณอาจจะรู้สึกท้อ แต่คุณอะไม่ได้ถอดใจอะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นอะนะคะ ขอขยายหกดาบคืออะไร เพราะคุณยังมีความพยายาม บางคู่บางคนนะคะ คุณอาจจะทำงานร่วมกันนะคะ คุณอาจจะทำงานร่วมกันหรือว่าอาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าทำธุรกิจหรือหรือว่าเป็น partner กันอะไรบางอย่างเนาะ เพราะว่าดาวเนี่ยไปเข้าอยู่ในเรือน ปัตตานียังแปลว่า partner นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ หนึ่งในเหตุผลนะคะ ที่ความสัมพันธ์นี้ยังมีความมีการประคับประคอง เพราะว่าบางคู่บางคนอาจจะมีเหตุว่าต้องทำงานร่วมกัน แม่หมอรู้สึกแบบนั้น มันเลยทำให้เวลาเราจะตัดสินใจทำอะไร บางครั้งนะ อาจจะอยากทำตามความรู้สึก แต่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นชาวธาตุลม มีเหตุผลมีตรรกะนำความรู้สึกอยู่เสมอ หนึ่งถ้วยมาแบบนี้ ที่จริงอะความรักครั้งนี้ตอนแรกคุณใช้ความรู้สึกนะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มที่จะใช้เหตุผลมาแล้วนะคะ มาประกอบการตัดสินใจ เวลาจะทำอะไรนะ ตอนนี้เริ่มที่จะใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะ The Hierophant มันเหมือนแบบต้องมีสติอะ เพราะถ้าไม่มีสติมันจะหลุดแบบอะไรประมาณนี้นะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรคะ คนรักของคุณนะคะ ณ ตอนนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นเนาะ ส่วนตัวของคุณก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะคะ แล้วก็ใน สิบเก้า สิบแปด สิงหาไปเป็นต้นไปนะคะ เป็นมุมที่เราจะพูดคุยและสื่อสารกันเข้าใจกันมากขึ้นนะคะขอดูข้อความของเขาหน่อยค่ะ เจ็ดไม้ The Hierophant เหมือนกันเลยนะคะ The Magician Queen of Wands สามไม้เท้าค่ะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมีอุปสรรคเนาะ เขาบอกว่าอาจจะมีการบล็อก มีการปิดกั้นกันอะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะ เหมือนมีกำแพงอะ มีอีโก้ ไม่ค่อยยอมกันนะคะ แต่ว่าตัวเขาอะ เขาก็พยายามที่จะ ปรับตัว แม่หมอรู้สึกแบบนั้น อืม บางครั้งเขาอาจจะนิ่งนะคะ มันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากจะ เขาเก็บความรู้สึก อืม เขานึกถึง เขานึกถึงความสัมพันธ์ เขานึกถึงอดีต เขานึกถึง ความมั่นคงในความสัมพันธ์ อ่า มันเหมือน มันหมายความว่าสี่เหรียญ มันเหมือนกับว่าตัวเขาก็เป็นห่วงคุณ แล้วก็ ความรักครั้งนี้ ถ้าคู่ไหนที่คบกันคุยกันมานาน มันเป็นเพราะว่าตัวเขาต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะคะ อะไรที่มันเยาะ ที่มันแบบ ปล่อยผ่านได้เขาก็ปล่อยผ่าน แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะ อืม บางครั้งบางคราวอ่ะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะเก็บความรู้สึกค่ะ เด็กถือถ้วย ควีนถือถ้วยนะคะ สามารถความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักทางไกลได้นะคะ อืม บางครั้งนะเขาก็รู้สึกเหงานะคะ ถ้าเราแบบ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยอยู่ห่างๆกัน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เขาก็เหงา แล้วเขาก็คิดถึงนะคะ และบางครั้งก็ติดต่อไม่ค่อยได้ด้วย ซึ่งวันมันเหมือนกับว่าถ้าติดต่อได้แต่รู้สึกว่ายังเข้าไม่ถึง หรือว่ามันมีอุปสรรคอะไรมาขวางกันอยู่ เพราะว่าดาวเขาอะในช่วงต้นเดือนน่ะเข้าเรือนอริเนาะนะคะ อืม เด็กถือเหรียญ แต่ตัวของเขานั้นก็ เขามองว่า อืม มันมี มันมีความ เขา เขาเข้าใจเหตุผลนะคะ เขาเข้าใจเหตุผล บางครั้งเขาเข้าใจเหตุผล แต่บางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจเหตุผล เด็กถือไม้ ไพ่เด็กนะคะ ขึ้นมาหลายใบ แสดงว่าเป็น energy ของ เหมือนมีความงอแงอะไรบางอย่าง นึกออกไหม เออ มันเหมือนมีความงอแงอะไรบางอย่างนะคะ อืม คือ ก็ ก็เข้าใจแหละ แต่ว่ามันก็ คืออยากงอแงนะคะ เออ เหมือนแบบอยากงอแงอะไรประมาณนี้เนาะ อืม ทีนี้เรามาดูกันค่ะ พลังงานเอาคำจะเป็นเช่นไร หนึ่งเหรียญ การเริ่มต้นใหม่นะคะ The Emperor อืม Queen of Wands ไพ่ที่เป็น King Queen of Wands เนี่ยมาบ่อยเนาะ เด็กถือไม้เท้า และสี่ไม้เท้าอ่ะ อย่างที่บอกนะคะ พอหลังกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาค่ะที่ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันเนาะนะคะ แล้วก็สื่อสารกันและเข้าใจกันมากขึ้น ไพ่ธาตุไฟขึ้นนะคะ ไพ่ของ ความมั่นคงค่ะ สี่ไม้เท้า การลงหลักปักฐาน บางคนอาจจะมีเรื่องของการ plan หรือการเริ่มต้น การพูดคุย การเจรจาสำหรับคนที่แต่งงานกันแล้ว หรือว่า สำหรับคนที่แต่งงานแล้วอาจจะมีการคุยกันเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินทรัพย์สินเนาะ การแปรสภาพ เพราะว่าดาวพันธุค่ะ ดาวพันธุ สุภะนะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานิ และไปอยู่คู่กับมรณะ แต่เขาได้ตำแหน่งใหญ่เนาะนะคะ ปุตตะมรณะเนี่ยคือเหมือนแบบเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นใหม่ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน สำหรับคนที่เป็นแฟนกันแม่หมอมองว่ามันมีโอกาสนะคะที่ ที่จะพูดคุยนะคะ ถึงประเด็นของปัญหานะคะ แล้วก็อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของอนาคตร่วมกันมากขึ้นนะคะ มีการพูดคุยนะคะ เรื่องของการ แพลนในเรื่องของ การซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยค่ะเนาะก็ได้นะคะ หรือว่าคุยเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องอะไรพวกนี้ค่ะเนาะมันเป็น new beginning อะแต่ว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนเนาะแปดเรือนแปดทีนี้สำหรับคนที่เป็นคนคุยกันนะคะหมอมองว่าคนที่เป็นคนคุยกันเนี่ยก็ ไอ้ topic อะไรต่างๆที่มันเคยเป็นประเด็นแม่หมอมองว่าในช่วงหลังกลางเดือนเป็นต้นไปจะสามารถคุยกันและปรับความเข้าใจกันได้และเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจกันเป็นกำลังใจให้นะคะ ทีนี้ แอดให้เพิ่มเติมในช่วงที่ดาวทำการพักองศาหรือดาวถอยหลัง ข้อที่หนึ่งนะคะ ดาวพุธเนี่ยคือการสื่อสารเนาะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์คือเรื่องของความรัก บางครั้งบางคราวมันเหมือนถอยหลังเพื่อไปทบทวนไงถอยหลังศุกร์คือการสื่อความรักแล้วก็การเงินนะคะ in general ทีนี้ดาวศุกร์ของคุณน่ะยังเป็นดาวเจ้าเรือน พันธุและสุภะนะคะ ถอยหลัง นั่นก็แปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสกลับไปทำอะไรเก่าๆนะคะ ไปเคลียร์อะไรเก่าๆ เรื่องของญาติพี่น้องเรื่องอะไรคือมันมีหลายเรื่องให้คุณต้องเข้าไปเคลียร์นะคะ ไปแก้ไขคือไปเหมือนแบบอาจจะมีอะไรคาราคาซังก่อนหน้านี้ที่มันเป็นประเด็นนะคะ ร่วมกับคนรักคู่ครอง อ่าณเดือนนี้ค่ะ ก็จะได้กลับย้อนกลับไปคิดทบทวนนะดาวพักองศาเท่ากับรีวิวนะคะ เท่ากับการทบทวน พอทบทวนแล้วเพื่ออะไรเพื่อเจรจาค่ะ พอพระอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้แล้วหนึ่ง สี่ หกนะคะ อาทิตย์พุธศุกร์ อาทิตย์พุธศุกร์เวลาเจรจาจะคุยกันและเข้าใจกัน ทีนี้ดาวพุธถอยเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆพูด ค่อยๆสื่อสาร บางครั้งเราสื่อสารไปคนเข้าใจผิด เราสื่อสารไปเราคิดแบบนี้เราต้องการที่จะหมายถึงแบบนี้ แต่คนฟังเข้าใจอีกแบบหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เป็นแค่คุณนะคะ เป็นทุกๆลัคนาราศี เพราะนี่คือดาวจรบนท้องฟ้านะคะ ในขณะที่ดาวเสาร์ค่ะ ดาวเจ้าเรือนวินาศทับคุณแต่เขาถอยหลังนะคะ ก็ ก็มองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ไม่ได้ส่งอิทธิพลมากนะคะ ก็ให้คุณ คุณอาจจะที่จริงอะสำหรับแม่หมอนะ ลัคนาราศีกุมอะ บ้านเก่าของคุณเนี่ยคือดาวเสาร์เช่นกันเนาะเสาร์ครองสองเรือนนะคะ แต่แบ่งให้พระราหูก็คือให้เป็นคุณแทนด้วยอย่างเงี้ยให้ให้เหมือนให้บ้านคุณเหมือนเขาให้บ้านคุณอยู่เขาเป็นเพื่อนกัน เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนประหนึ่งว่าคุณอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะแม่หมอมองนี้หมายถึงว่าดาวเสาร์ก็เหมือนประหนึ่งว่าอยู่บ้านของตัวเอง ก็มีความมั่นคงนะคะแต่อาจจะมีความล่าช้านะคะเวลาเราจะทำอะไรในมุมนี้เราอาจจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำเพราะพฤหัสกับ ตัวของคุณนะคะราหูก็ยังคงอยู่ร่วมกันในเรือนสหชาติที่แปลว่าการสื่อสารการพูดคุยการเจรจาการต่อรอง ห้า แปดเนี่ยนะคะเขาเป็นคู่ต่อรองคู่เทคนิคคู่แบ่งสรรปันส่วนเนาะ นะคะก็เพื่อนฝูงสังคมในช่วงนี้ก็ให้เรามาระวังนะคะเนาะเพราะอังคารเข้าสู่เรือนมรณะแล้วก็คือบางครั้งบางคราวคุยกัน คุยกันสื่อสารกันกับคนรอบตัวอาจจะต้องมี ค่อยๆคุยนะคะเนาะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายแบบภาพรวมเป็นการทำนายทั่วไปนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ